เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงเหรอคะที่ว่าใช้ไข่เป็ด
มันได้เนื้อกว่าไข่ไก่นะจ๊ะ
อันนี้เป็นกุ้งสดตัวใหญ่เลยนะครับทุกคน โอ้เนี่ยทำแบบนี้นะครับทุกคน ผัดไทยลงไปนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตะลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับคลิปนี้ผมก็อยู่ที่อยุธยานะฮะก็อยู่ที่ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดอยุธยานะครับก็จะพาทุกคนนะครับมาแนะนำร้านผัดไทยนะฮะชื่อร้านเจ๋อ๋าผัดไทยมรดกโลกนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไป ชมวิธีทำกันนะครับ สวัสดีครับพี่
ค่ะ
ครับพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อปลาจ้า
ครับผมที่ร้านมี อะไรบ้างครับพี่
มีผัดไทยธรรมดาผัดไทยกุ้งสดผัดไทยห่อไข่จ้า
ครับผมราคาเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
45 บาทจ้ะ
45 บาทนะครับ
จ้าผัดไทยกุ้งสด70จ้า
ครับผมตอนนี้กำลังทำอะไรครับพี่
อันนี้ทำกุ้งสดจ้ะ
เป็นกุ้งสดนะฮะ
ใช่จ้ะ
ทางร้านก็จะมีนะครับผมผัดไทยห่อไข่ผัดไทยวุ้นเส้นผัดไทยกุ้งสดแล้วก็ผัดไทยนะครับ ร้านเจ๋อ๋าผัดไทยมรดกโลกนะฮะพิกัดที่ ตลาดหน้าองค์การจังหวัดอยุธยานะครับ
นี่ตกแต่งหน้าร้านด้วยนี่เลยค่ะ
ครับผม
เครื่องครัวแม่นาค
หนึ่ง
<laughs> อันนี้น่าจะเป็นน้ำผัดไทยใช่ไหมครับพี่
สาม ใช่ค่ะน้ำมะขามจ้ะ
ครับ อันนี้เป็นน้ำมันนะฮะ ครับเป็นวัตถุดิบทางร้านนะครับทุกคน มาขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันจ้า
ขายทุกวันนะฮะทุกคน
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นไข่อะไรครับ
ไข่ไก่ไข่เป็ดจ้ะ
เป็นไข่เป็ดเนาะทางร้านจะใช้เป็นไข่เป็ด
ทางเราจะใช้แต่ไข่เป็ดใช่ค่ะ
ครับผม กระทะหนึ่งทำกี่ห่อครับพี่
อันนี้ได้ประมาณ7ห่อจ้ะ
7 ห่อเลยนะฮะ ก็จะทำ ใหม่ๆกระทะต่อกระทะเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
นะฮะอันนี้คือลูกค้าสั่งไว้หมดแล้วใช่ไหมครับที่ทำ
ใช่ค่ะ
เป็นสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงเหรอคะที่ว่าใช้ไข่เป็ด
มันได้เนื้อกว่าไข่ไก่นะจ๊ะ แล้วมันเห็นสีไข่มากกว่า
สีมันจะสวยกว่า
ใช่ไข่มันแดงไงพี่
ครับ
ทางร้านเราใช้แต่กุ้งสดตัวใหญ่ๆ
นี่นะฮะเขาใช้เป็นกุ้งสดตัวใหญ่เลยนะครับทุกคน ผ่าหลังให้เรียบร้อยนะครับ นี่นะกุ้งสดลงไป 2 ห่อป่ะครับ 2 ห่อ
90ครับผม
ทางร้านจะใช้เป็นไข่เป็ดนะครับ ขอบคุณครับ เจ๊อานี่คือเป็นเจ้าของร้านใช่ไหมครับเป็น
ใช่ค่ะเป็นเจ้าของคนแรกนะคะอันนี้รุ่นหลานแล้วค่ะ
คนแรกเลย รุ่นหลานแล้วนะฮะขายมากี่ปีแล้วครับ
ใช่ค่ะ สามเพราะป้าก็30กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้ 30 กว่าปีแล้วนะครับทุกคนก็เป็น
แล้วหนูมาขายก็ได้10 ปีแล้ว
โอ้โหนะครับก็
รุ่นลูกต่อมาเป็นรุ่นหลานแล้วนะคะ
ระดับ เป็นผัดไทยมรดกโลกเลยนะทุกคนนะครับมีรับออกงานอีเวนต์ออกงานแฟรนไชส์อะไรไหมครับทางร้าน
ใช่ค่ะ รับค่ะรับจัดงานนอกสถานที่ด้วยค่ะ
อ๋อรับจัดงานนอกสถานที่ด้วยนะฮะครับผมมีเบอร์โทรร้านไหมครับขอเบอร์โทรร้านหน่อย
ค่ะ มีค่ะ095ค่ะ158 7859ค่ะ
ครับผมนะฮะเป็นร้านใน ตำนานในจังหวัดอยุธยาเลยนะครับทุกคนร้านนี้
ของเรามีหลายอย่างนะคะมีผัดไทยมีหอยทอดมีหมูสะเต๊ะนะคะ
นะฮะ เครื่องกันแน่นเลยนะครับร้านนี้
ขายที่นี่ที่เดียวเลยใช่ไหมคะ
ผัดไทยมี2สาขาค่ะ หน้าองค์การที่หนึ่งแล้วก็จะเป็นอยู่ทางไปวัดประสาทนะคะทางแยกดับเพลิงตรงนู้นอีกหนึ่งสาขา
นะฮะ
ตรงนั้นจะมีอาหารตามสั่งมีผัดไทยจ้ะ
ครับผม นี่ ก็ใช้เวลานิดนึงเนาะ
ใช่ค่ะกุ้งตัวใหญ่
ครับ
ก็เลยสุกช้าหน่อย
ใช้เป็น กุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ
สีไข่เป็ดเหลืองสวยจริงๆนะคะ
ครับ นะครับน้ำตาลลงไปนะครับทุกคน
อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ทางร้านปรุงให้เรียบร้อยแล้ว
ถ้าเกิดจะทานรสจัดก็เติมพริกอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
กุ้งนี่คือเราจะให้ห่อละ1ตัวใช่ไหมครับ
ห่อละ2ตัวค่ะ
ห่อละ2ตัวเลยโอ้โห
ใช่ค่ะ
ผมเห็นตัวใหญ่ไงผมเลยถามว่าให้ห่อละ1ตัวโอ้โหเขาให้ห่อละ2ตัวเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรโบราณไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
เป็นสูตรโบราณนะ
ใช่ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเจ้าแรกในอยุธยาเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอ้โห ครับสีสันนะครับน่ากินนะครับเป็นผัดไทย สูตรโบราณนะฮะ นี่ครับใส่กุ้งแห้งลงไปนะกุ้งแห้งก็ใช้เป็นกุ้งตัวใหญ่เลยนะครับ
อันนี้พิเศษให้ลุงวินก่อน1ห่อ
นี่นะฮะ พิเศษนะครับ
ของลุงวิน 1ห่อ
พิเศษราคาเท่าไหร่นะครับพี่
พิเศษ55บาทจ้ะ
พิเศษ55บาทนะ ปกติก็45บาทนะครับทุกคน
ค่ะ
นี่นะครับกุ้งตัวใหญ่นะไซส์บิ๊กบึ้มเลยนะครับ อันนี้ห่อละ45บาทนะพี่เนาะธรรมดา
อันนี้70พี่กุ้งสด กุ้งสด70
โอเคครับ
จ้าจ้ะของป้าของกุ้งสด1กล่องแล้วก็ของพี่เขา3กล่อง
นี่นะครับกุ้ง2ตัวนะครับ ถ้าเป็นกุ้งสดก็ห่อละ70บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม ครับดูการจัดร้านเขานะครับทุกคน จัดร้านได้สวยงามนะครับสะอาดสะอ้านเลยนะครับทุกคน วัตถุดิบทางร้านนะฮะ ถ้าเป็นถั่วนี่คือ
ถั่วป่นคั่วใหม่ตลอดจ้ะ
คั่วใหม่ตลอดเลยนะครับ
ใช่หอมๆเลยจ้ะ
หอมๆเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ของพี่เขา3ห่อ
ตัวเป็น กุ้งสดผ่านไปนะฮะตอนนี้กำลังจะทำอะไรครับพี่
ธรรมดาแล้วค่ะ
เป็นธรรมดาแล้วนะครับ
ธรรมดานี่คือกุ้งแห้งกุ้งแห้งนะคะธรรมดา
ถ้าเป็นธรรมดาก็จะใช้เป็นกุ้งแห้งเนาะ
ใช่ค่ะ
แต่ทางร้านก็ใช้เป็นกุ้งแห้งตัวใหญ่เลยเนาะ
ใช่ค่ะ นี่เดี๋ยวทำไข่ห่อให้พี่ อันนี้ธรรมดาก่อน หนึ่งห่อ
นี่นะครับธรรมดานะครับทุกคน ราคา 45 บาทนะครับ
45 บาทจ้ะ
เปลี่ยนกระทะแล้วนะคะ
อันนี้ทำไข่ห่อจ้ะ
จะมีเมนูไข่ห่อด้วยนะครับ
ห่อไข่หรือไข่ห่อ
เอาช่วยตีไข่ให้พี่ค่ะ ของพี่ทำเอง นี่ซ่อมตรงนี้
ผัดไทยไข่ห่อใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะ
ใช้ไข่กี่ใบฮะ
2ใบจ้ะ
2 ใบนะตัวนี้จะราคาเท่าไหร่ครับ
ใช้ไข่ไก่60 บาทจ้ะ
อ๋อแต่ตัวนี้จะเป็นไข่ไก่นะ
ใช่ ระวังนะพี่
กระทะให้ร้อนนะคะตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อน
อ๋อนี่คือวิธี ลวนกระทะใช่ไหมครับ
เผากระทะค่ะให้น้ำมันมันเกาะ
เผากระทะ อ๋อเขาไม่ได้ใส่น้ำมันนะเอาน้ำมันออก
ใช่น้ำมันออกพี่
ครับ
<coughs> มันจะได้ร่อน
จะได้ร่อนเลยใช่ไหมครับใส่แบบนี้เลย
ง่าย
อ๋อเนี่ยทำแบบนี้นะครับทุกคน
มันให้มันเป็นแผ่นเพื่อที่จะเอาผัดไทยเข้าไปอยู่ด้านในนะคะเอาไข่ห่อไว้
ๆใช่ค่ะ
นี่นะครับ ผัดไทยลงไปนะครับ ตัวนี้ก็ขายดีใช่ไหมครับพี่
ใช่ค่ะตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ
นี่นะสวยงามเลยนะครับ อันนี้คือเราจะให้น้ำจิ้มไปด้วยไหมครับพี่หรือว่าเอาไปกินแบบนี้เลย
กินแบบทานแบบนี้เลยค่ะเรามีเครื่องปรุงให้ใช่ค่ะ
ทำแบบนี้เลย นะครับ ครับ ผัดไทยห่อไข่นะทุกคนแล้วก็ โรยหน้าด้วยถั่วนะถั่วเขาจะ
ใส่ข้างๆใช่ค่ะ
คั่วใหม่ทุกวันนะครับ ครับร้าน เจ๊ อานะครับ
ค่ะ
ผัดไทยมรดกโลกนะครับทุกคนพิกัดที่
เจ๊อ๋าผัดไทยค่ะหน้าองค์การค่ะ
ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดอยุธยานะฮะ น้ำมันลงไปนะครับทุกคน ตัวที่กำลังจะทำอยู่เป็นอะไรครับพี่
ผัดไทยวุ้นเส้นค่ะ
ผัดไทยวุ้นเส้นนะฮะ
ค่ะ
ทางร้านจะมีเส้นกี่แบบครับ
มีสองแบบค่ะมีเส้นเล็กเส้นจันทร์นะคะกับเส้นกับวุ้นเส้นค่ะ
มีสองแบบนะ ครับผม อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยวุ้นเส้นนะทุกคน อยู่ใกล้ในกลิ่นหอมเตะจมูกเลยนะครับ ร้าน ระดับตำนานเลยนะครับร้านนี้30 ปีแล้วนะครับ ทางร้านจะใช้เป็นไข่เป็ดนะฮะทุกคน ถ้าเป็นผัดไทย เท่าไหร่ครับ
วุ้นเส้น55บาทจ้ะ
วุ้นเส้น55 บาท โอเคครับพี่วันนี้ต้องขอบคุณพี่มากๆเลยนะครับครับผมโอเคนะฮะทุกคนคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับใครที่มาเที่ยว
ค่ะ
ตลาดหน้าองค์การโทรศัพท์จังหวัดอยุธยาก็แวะอุดหนุนได้นะครับร้านเจ๋อ๋าผัดไทยมรดกโลกนะฮะก็ขายทุกวันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจนะฮะ
ค่ะ
รับออกงานนอกสถานที่ก็โทร
รับออกงานนอกสถานที่ค่ะ
มาติดต่อทางร้านได้นะครับเบอร์โทรอะไรนะครับ
ได้ค่ะ 095ค่ะ158 7859ค่ะ
ครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณพี่มากเลยครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ
ค่ะ จ้า